มาฟังนิทานบ้านนานกันครับ
เรื่อง ห้องสมุดในป่าใหญ่ ลึกเข้าไปในป่าใหญ่ มีบ้านต้นสนของคุณนกฮูกตั้งอยู่ คุณนกฮูกอาศัยอยู่ที่นี่เพียงลำพัง ไม่เคยมีใครมาหาเขาเลย แต่แล้ววันหนึ่งก็มีแขกผู้น่ารักเดินทางหลงทางมา กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกน้อยแอบมองเข้ามาทางหน้าต่าง โอ้โห หนังสือเยอะแยะเลย อยากลองอ่านบ้างจัง จะมีนิทานไหมนะ โอ้ มีแขกมาเยือนหรือนี่ แปลกจริง ฉันไม่ค่อยจะถูกกับพวกเด็กๆ ที่ชอบทำเสียงดังซะด้วยสิ ถ้าชอบหนังสือ เราก็อาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะ คุณนกฮูกผู้โปรดปรานหนังสือคิดในใจ คุณนกฮูกเปิดหน้าต่างออกไปถามเด็กน้อยทั้งสองว่า ถ้าจะอ่านหนังสือกันเงียบๆได้ ฉันจะให้เข้ามา ทำได้ไหม ทำได้จ้า พวกเราจะอยู่เงียบๆเลย พอคุณนกฮูกเปิดประตูให้ทั้งคู่เข้ามา เด็กๆก็ตื่นตาตื่นใจกันยกใหญ่ นั่นเพราะในบ้านของคุณนกฮูกมีหนังสืออัดแน่นเต็มไปหมดเลยนะสิ แม้แต่มุมที่มองจากข้างนอกหน้าต่างไม่เห็น ก็ยังเต็มไปด้วยหนังสือ สุดยอดเลย นิทานอยู่ตรงไหนนะ เด็กทั้งสองวิ่งวนไปวนมาเสียงดังวุ่นวาย ไปดูที่ชั้นติดผนังบ้าง ปีนขึ้นบันไดบ้าง คุณนกฮูกถึงก็เอาปีกทั้งสองข้างปิดหู ถ้าอยู่กันเงียบๆไม่ได้ ก็เชิญออกไปข้างนอกเลยนะ คุณนกฮูกทนไม่ไหว เลยจับทั้งคู่ไปปล่อยนอกบ้าน เด็กทั้งสองรีบวิ่งเข้ามาขอโทษทันที ขอโทษจ้า ขอโทษจ้า พวกเราจะไม่ทำเสียงดังอีกแล้ว ก็ได้ ถ้าพวกเธอหาหนังสือนิทานอยู่แล้วก็ ลองไปดูตรงผนังข้างบันไดโน่นสิ เมื่อเด็กๆเจอหนังสือที่ถูกใจแล้ว ก็นั่งลงอ่านกันบนบันได ถึงตอนนี้จึงได้ยินเพียงเสียงพลิกหน้ากระดาษเท่านั้น คุณนกฮูกเริ่มนึกถึงตัวเองในอดีต ตอนเด็กๆ ฉันก็เคยตั้งอกตั้งใจอ่านนิทานพวกนั้นเหมือนกันนะ พวกหนังสือเองก็คงจะดีใจ เพราะไม่มีใครหยิบอ่านอย่างเพลิดเพลินแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่นั้นมาเด็กทั้งสองก็ไปบ้านคุณนกฮูกเป็นประจำทุกๆวัน เมื่อเห็นแบบนั้น เพื่อนสัตว์ป่าตัวอื่นๆก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย พวกเธอไปบ้านคุณนกฮูกกันทำไมหรอ กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกน้อยรีบตอบกันทันที พวกเราก็ไปอ่านหนังสือกันนะสิ ที่บ้านคุณนกฮูกมีหนังสือเพียบเลย และแล้วข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปทั่วป่าอย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง ขณะที่กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกน้อยอ่านหนังสือกันอยู่เงียบๆ เสียงกระดิ่งหน้าบ้านคุณนกฮูกก็ดังขึ้นมา แกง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  รู้แล้วรู้แล้ว สั่นกระดิ่งครั้งเดียวก็ได้ยินแล้วนะ คุณนกฮูกเปิดประตูออกไป สวัสดีครับคุณนกฮูก ผมขออ่านหนังสือบ้างได้ไหมครับ เป็นคุณหมีนั่นเอง เออได้สิได้สิ แต่ต้องอ่านเงียบๆนะ พูดจบ คุณนกฮูกก็ต้องตกใจ เมื่อมองไปด้านหลังของคุณหมี มีทั้งคุณงู คุณแกะ คุณเต่า แล้วก็คุณแบดเจอร์ ผมด้วยครับ ฉันด้วยค่ะ ก็ผมด้วยครับ ทั้งคุณงูคุณแกะคุณเต่าและก็คุณแบดเจอร์ ต่างก็ทยอยตามกันมาเป็นพรวน ฉันไม่รู้มาก่อนเลยฮะ ว่าสัตว์ทุกตัวในป่าจะชอบอ่านหนังสือกันขนาดนี้ หลังจากนั้น คุณนกฮูกก็เชิญสัตว์ทุกตัวเข้ามาในบ้านแล้วก็ปิดประตู แต่แล้วเสียงกระดิ่งหน้าประตูบ้านก็ดังแก้งแก้งขึ้นมาอีกครั้ง โอ้ย ใครอีกล่ะเนี่ย วุ่นวายจนไม่เป็นอันอ่านหนังสือแล้วนะ ขอโทษจ้ะ พวกเราไปเล่าเรื่องบ้านของคุณนกฮูกให้เพื่อนๆฟังนะจ้า พวกเราพอจะช่วยอะไรบ้างได้ไหมจ๊ะ กระต่ายน้อยกับจิ้งจอกน้อยถาม ไปตั้งป้ายบอกกฎตรงหน้าประตูไว้หน่อยดีกว่า มาสิมาช่วยกัน ทั้งคุณหมี กระต่ายน้อย จิ้งจอกน้อย คุณงู และก็คุณนกฮูก ก็เอาป้ายมาตั้งไว้ที่หน้าประตู เขียนไว้ว่า เชิญผู้ชื่นชอบหนังสือเข้ามาได้ตามสบาย แต่ห้ามส่งเสียงดังเข้าใจนะ เมื่อตั้งป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณนกฮูกก็กลับมานั่งบนเก้าอี้ แล้วก็เปิดหนังสือที่อ่านค้างไว้ ตอนนั้นเอง คุณแกะก็เดินเหลียวซ้าย แลขวาผ่านเข้าไป ผ่านเข้ามา คุณแกะเดินขึ้นบันได หันไปซ้าย หันไปขวา เดินลงบันได วนเวียนไป วนเวียนมา จากนั้นก็ปีนขึ้นบันไดลิง โอ้ เจอแล้ว คุณแกะหาหนังสือที่อยากอ่านไม่เจอนั่นเอง เมื่อสังเกตดีๆ ก็จะเห็นว่าสัตว์ทุกตัวต่างเหลียวซ้ายแลขวา เดินวนเวียนไปมากันทั้งนั้นเลย หาหนังสือไม่เจอกันสินะ พอคุณนกฮูกพึมพำขึ้น กระต่ายน้อยจึงพูดว่า เรามาทำแผนผังกันดีไหมจ๊ะ จะได้หาหนังสือเจอกันง่ายๆ คุณนกฮูกขยิบตาซ้ายแล้วก็ตอบว่า เข้าท่าเข้าท่า หางั้นเรามาตั้งป้ายกันอีกสักป้ายดีกว่า และแล้วที่หน้าประตูบ้านก็มีป้ายเพิ่มขึ้นทั้งขวาอีกหนึ่งป้าย โอ้โห หนังสือนี่มีหลายประเภทเลยนะจ๊ะ กระต่ายน้อยพูดขึ้นอย่างตื่นเต้น ฉันอยากอ่านหนังสือปริศนาคำทายจัง จิ้งจอกน้อยพูดขึ้นบ้าง ที่หน้าป้ายนั้นมีเขียนแบ่งประเภทหนังสือต่างๆไว้ หนังสือสารานุกรม ปรัชญา สืบสวนสอบสวน สอนวาดภาพ นิทาน ปริศนาคำทาย ดนตรี ประวัติศาสตร์ ผจญภัย แฟชั่น พจนานุกรม และก็อาหาร หนังสือเหล่านี้มีเป็นแผนผังที่จัดเรียงไว้ทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสอง พอสัตว์ทุกตัวเริ่มอ่านหนังสือกันอีกครั้ง ก็มีเสียงแปลกๆดังก้องมาจากที่ไหนสักแห่ง นั่นคือเสียงของคุณเฟอร์เรตซึ่งผล็อยหลับไป เขาหนุนหนังสือแทนหมอนแล้วก็กรนเสียงดัง เดี๋ยวก็โดนคุณนกฮูกดุเอาหรอก คุณหมีและเพื่อนๆต่างรีบวิ่งมาปลุกกันใหญ่ ขอโทษครับ พอเปิดหนังสือปุ๊บผมก็ง่วงเลย คุณเฟอร์เรตพูดเสียงอ่อยๆทั้งที่ยังงัวเงีย แต่คราวนี้คุณนกฮูกกลับยิ้มนิดๆแล้วก็ขยิบตาซ้ายให้ มีที่หนึ่งเหมาะกับเธอมากเลยนะ นกฮูกพาคุณเฟอร์เรตไปที่นอกชานบ้านบนชั้นสอง ตรงนั้นมีเปลผูกอยู่กับกิ่งไม้ใต้ร่มเงาไม้ร่มรื่น ฉันเองก็ชอบอ่านหนังสือไปด้วย นอนกลางวันไปด้วยที่สุดเลย คุณนกฮูกบอก มิน่าล่ะ ถึงขยิบตาให้ คุณเฟอร์เรตเอนตัวลงนอนบนเปล แล้วก็พอกางหนังสือที่มีหน้าปกเป็นรูปโจรสลัดปุ๊บ เขาก็หลับทันที คุณเฟอร์เรตฝันว่าเขาผจญภัยอยู่บนเรือที่แล่นโคลงเคลง ผ่านไปสักพัก คราวนี้มีเสียงเงมงำงำงำดังขึ้นบ้าง เสียงพึมพำเบาๆนี้เล็ดลอดออกมาจากปากคุณนกขุนทองที่อ่านหนังสืออยู่นั่นเอง เงงงาง เสียงระฆังยามเย็นดังขึ้น ตอนที่จะเอาปลาที่ตกได้กลับไปบ้านนั่นเอง ก็มีเสียงน่าสยองดังมาจากบ่อน้ำ วางลงเดี๋ยวนี้นะ พอหันกลับไปก็พบว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นคือ ผีไรนะ กรี๊ดเอ๊ะ คุณนกขุนทองเริ่มรู้ตัว เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบขึ้นว่า สัตว์ทุกตัวในห้องต่างจ้องมองมาเป็นตาเดียว ขอโทษครับ เวลาจดจ่อกับหนังสือมากๆ ผมจะส่งเสียงออกมาโดยไม่รู้ตัวเลย คุณนกขุนทองรีบบอก ห้ามส่งเสียงดังนะ คุณนกฮูกเตือน ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตไปอ่านในสวนนะครับ คุณนกขุนทองขออนุญาต แล้วก็ถือหนังสือออกไปข้างนอก ทันใดนั้น พวกเด็กๆก็เดินตามออกมาเป็นพรวน คุณนกฮูกเอียงคอด้วยความสงสัย เมื่อกระต่ายน้อยเห็นเข้าจึงบอกว่า พวกเราจะให้คุณนกขุนทองอ่านนิทานให้ฟังนะจ๊ะ ส่วนคุณจิ้งจอกน้อยก็เสริมว่า เขาทำเสียงระฆังกับเสียงผีได้เหมือนจริงมากๆเลยครับ ลีลาการอ่านนิทานของคุณนกขุนทองทำให้เด็กๆตาเป็นประกายตามๆกัน ท่าทางจะน่าสนุกจริงๆแฮะ คุณนกฮูกพึมพำพร้อมกับหยีตา แล้วในตอนนั้นคุณแกะก็มาหา ฉันลองทำคัพเค้กตามสูตรในหนังสือ ลองชิมดูหน่อยไหมคะ โอ้เยี่ยมไปเลย ฉันชอบกินขนมเวลาอ่านหนังสือที่สุด คุณนกฮูกพูดอย่างดีใจ หลังจากนั้นบรรดาสัตว์ก็อ่านหนังสือพลาง กินขนมบ้าง นอนกลางวันบ้าง กางสมุดโน้ตไว้บนโต๊ะบ้าง ส่วนหนังสือที่อ่านค้างไว้ ก็ขอยืมกลับไปอ่านต่อที่บ้านกัน ทุกตัวต่างเพลิดเพลินกับหนังสือในแบบของตัวเอง จนพระอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำลง ในที่สุดเมื่อพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า ทุกตัวต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เหลือเพียงคุณนกฮูกอยู่เพียงลำพัง เขาจัดเรียงหนังสือบนชั้นจนเรียบร้อย พร้อมกับรอยยิ้ม คุณนกฮูกมีความสุข เมื่อได้เห็นสัตว์ตัวอื่นๆเพลิดเพลินกับหนังสือที่เขารักนั่นเอง หลังจากนั้น คุณนกฮูกก็ติดป้ายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งป้ายเหนือประตูบ้าน บนป้ายเขียนไว้ว่า ห้องสมุดในป่าใหญ่ ที่นี่คือห้องสมุดในป่าใหญ่ ที่ใครชื่นชอบหนังสือ ก็แวะเชิญมาได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาลันด้วยครับ